นี่คือภาพรวมของกองทัพไทยเทียบกับกองทัพกัมพูชา
ในปี 2025 กองทัพไทยมีกำลังพลรวมกว่า 600,000 นาย งบประมาณต่อปีเกือบ 6,000 ล้านดอลลาร์ อยู่อันดับที่ 25 ของโลก มีเครื่องบินรบอย่าง F-16 และ Gripen รวมกว่า 490 ลำ เฮลิคอปเตอร์ 258 ลำ เรือรบขนาดใหญ่ ฟริเกต คอร์เวต และเฮลิคอปเตอร์ carrier ระบบป้องกันภัยทางอากาศครบถ้วน มีระบบควบคุมแบบ Network Centric Warfare กองทัพกัมพูชา
กำลังพลประมาณ 230,000 นาย
งบประมาณไม่ถึง 800 ล้านดอลลาร์ อยู่อันดับที่ 95 ของโลก รถถังและยานเกราะกว่า 2,000 คันรุ่นเก่าสมัยโซเวียต เครื่องบินประมาณ 20 ลำ ไม่มีเครื่องบินขับไล่ เฮลิคอปเตอร์จำนวนน้อย เรือรบส่วนใหญ่เป็นเรือลาดตระเวนขนาดเล็ก จุดเด่นคือระบบยิงจรวดแบบเคลื่อนที่ MLRS ที่จัดหาจากจีนและเกาหลีเหนือ สรุปภาพรวมกองทัพไทยได้เปรียบในทุกมิติเทคโนโลยีงบประมาณการฝึกและขีดความสามารถทางอากาศ ส่วนกัมพูชาแม้จะมีกำลังพลไม่เล็ก แต่ยังพึ่งพาอาวุธยุคเก่า และเสริมขีดความสามารถด้วยจรวดระยะไกลแทน และแม้จะยังไม่มีสงคราม การเสริมกำลังที่ชายแดนก็ทำให้ทั้งสองฝ่าย ต้องมองหน้ากันมากขึ้นบนโต๊ะเจรจาและในสนามรบ